อ้าวเจี๊ยบมาอยู่ที่นี่เอง เราตามหาตั้งนานแน่มาทำอะไรที่ห้องสมุดหรอ
มีอะไรหรือหมวยต้น
อ๋อ พวกเราไม่ค่อยเข้าใจอะไรบางอย่างน่ะ
เรื่องอะไรล่ะ ลองบอกเรามาสิเผื่อเราช่วยได้นะ
เธอน่ะช่วยได้อยู่แล้วล่ะ เพราะเธอเรียนเก่ง
ใช่ พวกเราไม่ค่อยเข้าใจเรื่องคำราชาศัพท์น่ะ
อ๋อ ได้เลย พอดีเรากำลังสนใจเรื่องนี้อยู่พอดี เผื่อวันไหนคุณครูให้เราไปรับเสด็จ เราจะได้ใช้เป็น เราเลยขอสื่อการสอนของคุณครูมาดูนี่ไงล่ะ
ดีจังเลย งั้นเรามาช่วยกันทบทวนดีกว่า
เอาอย่างนี้นะ เราจะเป็นคนถือบัตรภาพนี้ไว้ทั้งหมด แล้วเธอทั้งสองคนก็เป็นคนเลือกว่าจะเอาใบไหน จากนั้นเราก็จะชูภาพให้เธอดู แล้วเธอก็ตอบเป็นคำราชาศัพท์ที่ถูกต้อง ตกลงไหม
ตกลงเหมือนปริศนาคำทายใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่เอ ใครจะเป็นคนเริ่มก่อนล่ะ
เป่ายิงฉุบสิ ยุติธรรมดี ยิงฉุบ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  เย้ ฉันชนะ ฉันได้หยิบก่อน
เธอได้ภาพหมวกคำราชาศัพท์เรียกว่าอะไร ให้เวลาตอบสามวินาที
อืม พระมาลาใช่ไหม
ถูกต้องจ้ะ อ้าว คราวนี้ต้นหยิบบ้างนะ
เอะจะเอาใบไหนดีนะ
อย่าลีลาหยิบเร็ว ภาพแหวนคำราชาศัพท์เรียกว่าอะไร
อ๋อ พระธรรมรงค์ใช่ไหม
ถูกต้องจ้ะ เก่งมากเลย
ถูกด้วยเหรอ แหม เราเดาเอานะเนี่ย ตอนที่ครูสอนเราเผลอหลับไปแวบหนึ่ง
กินมากน่ะสิ ถึงได้หลับทั้งปี
อ้าว อย่ามัวเถียงกันอยู่เลย มาทายต่อดีกว่า เดี๋ยวหมดเวลาพักเที่ยง คราวนี้หมวยหยิบบ้างนะ อืม ภาพหวีคำราชาศัพท์เรียกว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตัก
อ๋อ คำราชาศัพท์เรียกว่าพระสางไง
ถูกต้องจ้า อ้าวต่อไปต้นหยิบบ้าง ภาพกางเกงคำราชาศัพท์เรียกว่าอะไร
ทำไมของเรายากจัง แบบนี้ขอตัวช่วยได้ไหมเจี๊ยบ
ก็ถามตัวช่วยสิจะช่วยเธอได้หรือเปล่า
ได้ แต่ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนนะ
อ้อหอโหดจังเลยก๋วยเตี๋ยวเรือสิบบาทหนึ่งชาม
ได้เลยตกลง
ตกลงได้แล้วก็รีบตอบมาซะรอนานแล้ว
หมวยตอบก่อน
อ้าว ตกลงใครเป็นตัวช่วย ก็ได้ก็ได้ นี่ถือว่าเป็นเพื่อนกันนะ ตอบว่า พระอะไรเพลาๆมันติดอยู่ที่ปาก
อ๋อ พระสนับเพลา
ถูกต้องจ้ะเก่งมากทั้งสองคนเลยมาดูต่อคราวนี้หมวยหยิบนะ ภาพเข็มขัดคำราชาศัพท์เรียกว่าอย่างไร
พระ พระ พระปั้นเน่ง
ถูกต้องจ้ะ
เก่งจังเลยหมวย นับถือเลย คราวนี้เราบ้าง เอาบัตรภาพมาเลยเจี๊ยบ
เธอได้ภาพตุ้มหูคำราชาศัพท์เรียกว่าอะไรเอ่ยต้น
อ๋อ พระกุณฑล
ถูกต้องจ้ะคราวนี้หมวยหยิบนะ ภาพกำไลคำราชาศัพท์เรียกว่าอะไร
พระ อืม พระ อื
เอาตัวช่วยไหม
ม
คำนี้เราได้ เราตื่นพอดีตอนนั้น
ได้เลยต้นเพื่อนรัก
พระเกยูน
ถูกต้องค่ะไม่ต้องทายเลยมั้งเก่งๆกันทุกคนเลย
ไหนๆก็ไหนๆละ เอาให้ครบสิบคำเลยแล้วกันเจี๊ยบ ตกลงไหม
หมวยว่าไง
ไม่มีปัญหาได้เสมอ
งั้นหยิบบัตรภาพเลยต้น ภาพแว่นตาคำราชาศัพท์คือ
ฉลองพระเนตร คำนี้จำได้ขึ้นใจ
ถูกต้องจ้าคราวนี้หมวยหยิบนะ ภาพอะไรนะ อ๋อภาพกระจก
กระจกหรอ พระฉาย
ถูกต้องจ้า
เหลืออีกหนึ่งคำนะเจี๊ยบ เราจัดการเอง คำนี้ลุย
ภาพเสื้อคำราชาศัพท์คือ
พระ พระ พระ
ตัวช่วยว่างนะคะ
ไม่
แน่ใจหรอ
อย่ากวนกำลังทำสมาธิ
รีบตอบมาได้แล้วจะขึ้นเรียนแล้วนะเดี๋ยวขึ้นช้าโดนดุอีก
พระ อืม พระ อืม พระฉลองพระองค์
อะไรพระฉลองพระองค์ไม่มีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉลองพระองค์น่ะ พระข้างหน้าตัดทิ้ง เหลือฉลองพระองค์
ถูกต้องจ้า
ฮึกว่าจะจบได้สิบคำ
แล้วเป็นไงเข้าใจมากขึ้นไหมล่ะ
เข้าใจแล้วค่ะคุณครูเจี๊ยบ
งั้นเรารีบขึ้นชั้นเรียนกันเถอะไปเร็ว
คราวนี้เรามาทบทวนเรื่องคำราชาศัพท์หมวดเครื่องใช้สอยกันนะคะ พระมาลา หมายถึง หมวก พระธรรมรงค์ หมายถึง แหวน พระเกยูร หมายถึง กำไล ฉลองพระเนตร หมายถึงแว่นตา พระสาง หมายถึง หวี พระฉาย หมายถึง กระจก พระปั้นเหน่ง หรือรัดพระองค์ หมายถึง เข็มขัด พระสนับเพลา หมายถึง กางเกง ฉลองพระองค์ หมายถึง เสื้อ พระกุณฑล หมายถึง ตุ้มหู สร้อยพระสอ หมายถึง สร้อยคอ พระกลด หมายถึง ร่ม ฉลองพระบาท หมายถึง รองเท้า ถุงพระบาท หมายถึง ถุงเท้า พระเก้าอี้ หมายถึง เก้าอี้ พระสุคน หมายถึง น้ำหอม พระภูษา หมายถึง ผ้านุ่ง พระจุฑามณี หมายถึง ปิ่นปักผม พระอุณหิส หมายถึง มงกุฎ
มาโยกย้ายสายเอวไปมา เด้งซ้ายเด้งขวา ไปตามเสียงเพลง มาโยกซ้าย มาโยกขวา คำราชาศัพท์ใช้กับพระราชาและสุภาพชนทั่วไป มาเรียนคำราชาศัพท์ มรณภาพใช้กับพระสงฆ์แปลว่าตาย พระธิดาก็คือลูกสาว ส่วนพระโอรสเล่าก็คือลูกชาย มาโยกซ้าย มาโยกขวา ปรามัชชะแปลว่าปารานั่นไง มาจำมาอ่านกันสิ พระชนนีแปลว่าแม่นะเธอ เสวยนั้นก็คือกิน ส่วนพระสุบินก็ฝันละเมอ อนุชาแปลว่าน้องชาย พระคานิธานั้นใสแปลว่าน้องสาว คุณพ่อคือพระบิดา ส่วนหลานนั้นนาพระนัดดาไงเล่า เอาคราวนี้ทรงจำไว้พระราชทานคือให้ดื่มเหล้าไปคือน้ำจันทร์ ยังมีคำอีกมากมาย เมื่อท่านตายเราใช้สวรรคต พระบรรทมนั้นแปลว่านอน พระธรรมรงค์ก็คือแหวนนั่นไง พระเนตรนั้นใสก็คือดวงตา พระนาคาก็คือเล็บไง ไว้ใช้ประชวนจำไว้นะเธอ